สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน กับรายการเรื่องผีเล่าอีกครั้ง วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่ผมได้รับมาจากพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านได้สัมผัสด้วยตัวเองเมื่อครั้งยังเป็นสามเณรเมื่อราว 15 ปีก่อน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษบนผืนแผ่นดินที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่ กลางทุ่งนากว้างใหญ่แห่งหนึ่ง มีซากศิลาแลงเก่าแก่ ตั้งโดดเดี่ยวอยู่ สูงประมาณ 2 เมตร รูปทรงคล้ายซุ้มประตู แต่เหลืออยู่เพียงครึ่งเดียว ฝั่งขวาพังทลายไปนานแล้ว ชาวบ้านในพื้นที่เรียกที่นั่นว่า วิหารร้าง และไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน เพราะที่นั่นมีพวกเขาอยู่ เรื่องราวเริ่มต้นในฤดูร้อนปี 2553 เมื่อสามเณรธนวัฒน์อายุ 16 ปี ได้รับเชิญจากเพื่อนซี้ชื่อสามเณรสิทธิชัย ให้ไปพักผ่อนช่วงปิดเทอมที่บ้านเกิดในจังหวัดศรีสะเกษสามเณรสิทธิชัยบอกว่า พี่ธนะ มาเถอะ บ้านเราเพิ่งมีวัดใหม่ สร้างเสร็จได้ไม่กี่วัน พระอาจารย์ท่านเพิ่งมาจำพรรษาที่นั่น สงบดีนะ สามเณรธนวัฒน์คิดว่าจะได้ไปพักผ่อน ได้สูดอากาศบ้านนอก ได้ปฏิบัติธรรมในบรรยากาศเงียบสงบ แต่เขาคงไม่รู้หรอกว่าความสงบที่นั่นมันไม่ใช่ความสงบธรรมดา มันเป็นความสงบแบบที่ทุกคนกลัวที่จะทำเสียง เมื่อรถโดยสารปรับอากาศจากอุบลราชธานีมาส่งสามเณรธนวัฒน์ที่ตลาดอำเภอ สามเณรสิทธิชัยก็มารับด้วยรถบรรทุกเล็กของลุง พอขึ้นรถ สามเณรธนวัฒน์ก็รู้สึกได้ว่า บรรยากาศมันแปลกๆ สามเณรสิทธิชัยที่ปกติจะเป็นคนชอบพูด ชอบหยอกล้อ วันนั้นกลับเงียบ พูดน้อย สายตามันลอยไปลอยมาเหมือนคนกำลังกังวลอะไรบางอย่าง สิทธิ์เป็นอะไรหรือเปล่า สามเณรธนวัฒน์ถาม ไม่มีอะไรหรอกพี่ธนะ แค่พอไปถึงที่พัก พี่อย่าออกจากกุฏิตอนกลางคืนนะ สามเณรสิทธิชัยตอบแบบลังเล ทำไมล่ะ พอไปถึงจะรู้เอง รถบรรทุกวิ่งไปตามถนนลูกรังราว 30 นาที ก่อนจะเลี้ยวเข้าทางแคบๆที่มีป้ายไม้เขียนว่า วัดเกษตรธรรม ชื่อใหม่มาก ดูเหมือนจะตั้งได้ไม่นาน แต่พอรถแล่นเข้าไป สิ่งที่สามเณรธนวัฒน์เห็นทำให้เขาต้องอ้าปากค้าง กลางทุ่งนากว้างใหญ่ห่างจากถนนประมาณ 300 เมตร มีซากหินโบราณตั้งโดดเดี่ยวอยู่ รูปทรงคล้ายซุ้มประตูที่ถูกทิ้งร้าง แต่เหลืออยู่เพียงครึ่งเดียว หินสีเทาคล้ำมีรอยแกะสลักลวดลายเลื่อนรืนอยู่เต็มไปหมด รอบๆไม่มีอะไรเลย นอกจากต้นหญ้าและนาข้าวที่เพิ่งเกี่ยวเสร็จ นั่นอะไร สามเณรธนวัฒน์ชี้ไป สามเณรสิทธิชัยเงยหน้าขึ้นมอง แล้วหันกลับมาตอบอย่างเรียบเฉย วิหารร้าง สมัยขอม บ้านเราอยู่ติดกับโบราณสถานนะพี่ แล้วทำไมไม่มีใครดูแล ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ เพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้
เมื่อรถโดยสารปรับอากาศจากอุบลราชธานีมาส่งสามเณรธนวัฒน์ที่ตลาดอำเภอ สามเณรสิทธิชัยก็มารับด้วยรถบรรทุกเล็กของลุง พอขึ้นรถ สามเณรธนวัฒน์ก็รู้สึกได้ว่าบรรยากาศมันแปลกๆ สามเณรสิทธิชัยที่ปกติจะเป็นคนชอบพูด ชอบหยอกล้อวันนั้นกลับเงียบ พูดน้อย สายตามันลอยไป ลอยมา เหมือนคนกำลังกังวลอะไรบางอย่าง สิทธิ์เป็นอะไรหรือเปล่า สามเณรธนวัฒน์ถาม ไม่มีอะไรหรอกพี่ธนะ แค่พอไปถึงที่พัก พี่อย่าออกจากกุฏิตอนกลางคืนนะ สามเณรสิทธิชัยตอบแบบลังเล ทำไมล่ะ พอไปถึงจะรู้เอง รถบรรทุกวิ่งไปตามถนนลูกรังราว 30 นาที ก่อนจะเลี้ยวเข้าทางแคบๆที่มีป้ายไม้เขียนว่า วัดเกษตรธรรม ชื่อใหม่มากดูเหมือนจะตั้งได้ไม่นาน แต่พอรถแล่นเข้าไป สิ่งที่สามเณรธนวัฒน์เห็นทำให้เขาต้องอ้าปากค้าง กลางทุ่งนากว้างใหญ่ ห่างจากถนนกระวาน 300 เมตร มีซากหินโบราณตั้งโดดเดี่ยวอยู่ รูปร่างคล้ายซุ้มประตูที่ถูกทิ้งร้าง แต่เหลือเพียงครึ่งเดียว หินสีเทาค่ำมีรอยแกะสลักลวดลายเลื่อนเรือนอยู่เต็มไปหมด รอบๆไม่มีอะไรเลย นอกจากต้นหญ้าและนาข้าวที่เพิ่งเกี่ยวเสร็จ นั่นอะไร สามเณรธนวัฒน์ชี้ไป สามเณรสิทธิชัย เงยหน้าขึ้นมอง แล้วหันกลับมาตอบอย่างเรียบเฉย วิหารร้างสมัยขอม บ้านเราติดกับโบราณสถานนะพี่ แล้วทำไมไม่มีใครดูแล ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ เพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ วัดเกษตรธรรม หรือที่ควรจะเรียกว่าที่พักสงฆ์มากกว่า เพราะตอนนั้นยังไม่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา มีเพียงกุฏิไม้สามหลังตั้งเรียงกัน หลังเล็ก หลังละห้องเดียว ไม่มีไฟฟ้า มีแต่โคมไฟน้ำมัน และตะเกียงไฟฉาย พระอาจารย์ประจำวัดท่านเดียวชื่อพระอาจารย์ชยัน อายุราว 40 ต้นๆ ท่านทักทายสามเณรธนวัฒน์อย่างอบอุ่น แล้วบอกว่าให้พักอยู่กุฏิกลางกับสามเณรสิทธิชัย ที่นี่สงบดีนะลูก เหมาะกับการปฏิบัติธรรม แต่มีกฎข้อหนึ่ง หลังจากตี 4 ทุ่มแล้ว อย่าออกจากกุฏิเด็ดขาด จะไปส้วมก็ไปก่อน 4 ทุ่มให้เรียบร้อย เข้าใจไหมลูก สามเณรธนวัฒน์พยักหน้า แม้จะงงๆว่าทำไมต้องมีกฎแบบนี้ คืนนั้นหลังจากสวดมนต์เย็นและฉันภัตตาหารเสร็จ ทั้งสองสามเณรก็เข้ากุฏิตอน 4 ทุ่มตรง สามเณรสิทธิชัย ปิดประตูแล้วสอดกลอนไม้อย่างแน่นหนา แล้วจุดตะเกียงไว้ริมหน้าต่าง สิทธิ์ทำไมต้องปิดประตูขนาดนี้ อากาศร้อนนะ สามเณรธนวัฒน์บ่น พี่ธนะครับ ไว้ใจผมเถอะ อย่าเปิดประตูเด็ดขาด ถ้าได้ยินเสียงอะไรข้างนอก อย่าออกไปดู ได้ยินเสียงอะไร สามเณรสิทธิชัยเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆว่า เสียงคนเดิน แต่ไม่ใช่คน
เวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืน สามเณรธนวัฒน์พยายามนอน แต่นอนไม่หลับ อากาศร้อนอบอ้าว กุฏิไม้ที่ไม่มีพัดลมทำให้เหงื่อซึมเต็มผ้าไตร แล้วเขาก็ได้ยิน ฝีเท้าเดินช้าๆบนพื้นดินด้านนอก เสียงเท้ากระทบพื้นเบาๆแต่ชัดเจน ฟังดูหนักอึ้ง เหมือนคนที่สวมเกราะ เสียงโลหะกระทบกันเล็กน้อยตามมา สามเณรธนวัฒน์ลืมตาขึ้น มองไปที่สามเณรสิทธิชัยบนเสื่อข้างๆ เพื่อนนอนหันหลังให้ แต่เขารู้ว่าสิทธิชัยไม่ได้หลับ เพราะร่างกายเพื่อนกำลังสั่นเล็กน้อย ฝีเท้าเดินผ่านหน้ากุฏิของพวกเขา แล้วหยุด แล้วก็มีเสียงอื่นตามมา ฝีเท้าคนที่สอง เบาและสะอวดสะอก เหมือนผู้หญิงกำลังเดิน มีเสียงผ้าปลิวพลิ้ว เสียงกำไลชนกันแกร้งแกร้งสองคนเดินวนรอบกุฏิสามเณรธนวัฒน์อดใจไม่ไหว เขาคลานไปหาหน้าต่างไม้ที่มีช่องระบายอากาศเล็กๆ และแอบมองออกไป สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องอ้าปากค้าง แล้วรีบถอยหลังกระแทกเข้ากับผนัง ข้างนอกท่ามกลางแสงจันทร์เต็มดวง มีร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ห่างจากหน้าต่างไม่ถึง3 เมตร เป็นร่างของผู้ชาย แต่งกายด้วยเสื้อเกราะโลหะ ผ้านุ่งสั้นแบบขอม เครื่องประดับทองคำระยิบระยับไปทั้งตัว สร้อยคอแผงใหญ่ กำไลทุกข้อ มือข้างหนึ่งถือด้ามดาบยาว แต่ร่างนั้นไม่มีศีรษะ จากคอขึ้นไปไม่มีอะไรเลย และข้างๆร่างนั้นมีร่างอีกหนึ่ง ผู้หญิง สวมเสื้อเกาะอกสั้นแบบขอม นุ่งผ้าซิ่นมีชายผ้าห้อยยาวด้านหน้า ประดับเครื่องประดับทองคำกำไลเต็มแขน สร้อยคอแผงเรียงซ้อน มือทั้งสองไขว้กันที่หน้าอก ในท่าทางของนางรำ แต่เธอก็ไม่มีศีรษะเหมือนกัน ทั้งสองร่างยืนนิ่ง หันตรงมาทางหน้าต่าง แม้จะไม่มีดวงตา แต่สามเณรธนวัฒน์รู้สึกได้ว่า พวกเขากำลังมองเข้ามา แล้วร่างทั้งสองก็เริ่มเดินต่อ เดินวนรอบกุฏิอีกครั้ง เดินวน เดินวน ราวกับกำลังตรวจตรา สามเณรธนวัฒน์คลานกลับไปที่เสื่อ ร่างกายสั่นไม่หยุด พี่ พี่เห็นหรือเปล่า สามเณรสิทธิชัยถามเบาๆหรือไม่หันกลับมา เห็น เห็น นั่นแค่สองตัวเอง ตอนดึกๆจะมีเพิ่มอีก เพิ่มอีก ทั้งหมด10ตัวพิธนะ
รุ่งเช้าวันรุ่งขึ้น สามเณรธนวัฒน์แทบไม่ได้หลับตาเลย ตอนออกจากกุฏิเขามองไปรอบๆพื้นดินข้างนอก ไม่มีรอยเท้าอะไรเลย เหมือนไม่มีใครเดินผ่านมาเลยตอนกลางคืน แต่เขารู้ว่าเขาไม่ได้ฝันไป หลังจากภัตตาหารเช้าเสร็จ สามเณรสิทธิชัยก็พาสามเณรธนวัฒน์ไปหาผู้ใหญ่สุดในหมู่บ้าน ชื่อลุงประสงค์ อายุราว70กว่า เป็นคนที่รู้เรื่องราวของวิหารร้างมากที่สุด บ้านของลุงประสงค์เป็นบ้านไม้เก่าแก่ มีศาลพระภูมิใหญ่โตตั้งอยู่หน้าบ้าน ถวายดอกไม้ธูปเทียนทุกวัน ลุงประสงค์เชิญทั้งสองสามเณรนั่งที่ระเบียง รินชาดำใส่แก้วให้ และพูดเสียงแหบแห้งว่า เห็นแล้วสิเจ้าหนู เห็นพวกเขาแล้วสิ สามเณรธนวัฒน์พยักหน้า ครับลุง พวกนั้นคือใคร ลุงประสงค์ถอนหายใจยาว พวกเขาเป็นวิญญาณที่ถูกผูกมัดไว้ ต้นทุนของวิหารแห่งนั้น ราคาที่ต้องจ่ายด้วยชีวิต10ดวง ลุงประสงค์เริ่มเล่าเรื่องราว เรื่องที่ถ่ายทอดกันมาในหมู่บ้านนี้นานหลายร้อยปี เมื่อหลายศตวรรษก่อน พื้นที่แห่งนี้เป็นหัวเมืองชายขอบของอาณาจักรขอม ปกครองโดยเจ้าเมืองที่ชาวบ้านเรียกว่า พระยาสุทัศน์ เป็นผู้ปกครองที่เข้มงวดศรัทธาในลัทธิพราหมณ์และเทวราชาอย่างสุดซึ้ง วันหนึ่ง พระมหากษัตริย์แห่งกรุงพระนครได้เสด็จมาตรวจหัวเมืองชายขอบ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพื้นที่แห่งนี้ และมีพระประสงค์ให้สร้างปราสาทเล็กขึ้นมา เพื่อประดิษฐานพระพรหม พระยาสุทัศน์ได้รับบัญชา และท่านตัดสินใจว่า ปราสาทนี้จะต้องยิ่งใหญ่ มั่นคง และมีพลังศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง แต่จะทำอย่างไร ท่านปรึกษากับพราหมณ์ราชครูผู้ชำนาญการทางด้านอาคม และได้คำตอบที่น่าสยดสยอง จงบูชายัญ10ดวงวิญญาณ เลือกบุคคลที่มีคุณค่าที่สุด ผู้มีพรสวรรค์ที่สุด ตัดศีรษะพวกเขา นำเลือดและเถ้ากระดูกมาผสมกับดิน ฝังร่างไว้ตามจุดสำคัญ แล้วใช้คาถาโบราณสะกดวิญญาณไว้ พวกเขาจะเป็นผู้พิทักษ์ปราสาทนี้ตลอดกาล พระยาสุทัศน์ตกลงและเริ่มคัดเลือกเหยื่อ คนแรกคือขุนกล้า แม่ทัพคู่ใจของท่าน เป็นนักรบที่กล้าหาญที่สุด ภักดีที่สุด เคยรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่ม วันหนึ่ง พระยาสุทัศน์เชิญขุนกล้ามาดื่มสุราฉลอง แล้วสั่งให้ทหารจับตัวเมื่อเมาแล้วนำไปประหารที่ฐานที่จะสร้างพระองค์ ตัดศีรษะทิ้งไปไกล ฝังร่างไร้ศีรษะไว้ใต้ดิน เก็บเลือดผสมปูนปั้นพระพรหม ลุงประสงค์เล่าว่า ขุนกล้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเพื่อนที่ไว้ใจที่สุดถึงฆ่าตัวเอง วิญญาณเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความสับสน แต่ก็หนีไปไหนไม่ได้ เพราะถูกสะกดไว้แล้ว
คนที่สองคือนางอัปสร นางรำหลวงที่เต้นสวยที่สุดในเมือง มีรูปร่างงดงาม นางเคยรำถวายพระมหากษัตริย์ เมื่อคราวเสด็จมา และพระองค์ทรงพระพระทัยมาก พระยาสุทัศน์หลอกนางอัปสรว่าจะให้ไปรำถวายที่ปราสาทใหม่ แต่เมื่อนางไปถึงก็ถูกจับตัวประหารเช่นกัน ตัดศีรษะ นำเลือดและเถ้ากระดูกมาผสมปูนฉาบผนังบริเวณองค์ทะ นางอัปสรร้องขอชีวิต ร้องไห้ บอกว่ายังไม่อยากตาย แม่ยังรออยู่บ้าน แต่ไม่มีใครฟัง ลุงประสงค์เล่าด้วยน้ำเสียงเศร้า และอีก8คน ขุนเพลงและขุนปี่ นักดนตรีสองพี่น้อง เล่นดนตรีเพราะที่สุดในเมือง อาจารย์วิชัย ครูสอนหนังสือเด็กขุนนาง มีความรู้สูง นางมณีและนางมาลา นางรำสอง เป็นศิษย์ของนางอัปสร ขุนหารและขุนเดช นักรบสองคน เป็นลูกน้องของขุนกล้า และช่างแกะสลักชื่อปรีชา ผู้ออกแบบลวดลายปราสาททั้งหมด ทั้งหมดถูกหลอก ถูกจับ ถูกประหาร โดยไม่รู้เลยว่าทำไม ร่างถูกฝังไว้ที่มุมทั้งสี่ของปราสาท เลือดและเถ้ากระดูก ถูกผสมกับอิฐ เสาหิน ทุกชิ้นส่วนของปราสาท และพราหมณ์ราชครูใช้คาถาโบราณสะกดวิญญาณทั้ง10ไว้ ให้เป็นผู้พิทักษ์ตลอด แล้วพวกเขาอยู่ที่นั่นมาตลอดเหรอครับลุง สามเณรธนวัฒน์ถาม ลุงประสงค์พยักหน้า มาหลายร้อยปีแล้วลูก อาณาจักรขอมล่มสลายไปแล้ว พระยาสุทัศน์ตายไปนานแล้ว พราหมณ์ราชครูตายไปนานแล้ว แม้แต่ปราสาทก็พังทลายไปจนเหลือแต่ซากศิลา แต่วิญญาณทั้ง10ยังคงอยู่ เพราะถูกสะกดไว้ด้วยอาคมที่ไม่มีใครสามารถแก้ได้ แล้วพวกเขาอยากไปเกิดใหม่ไหมครับ อยากสิลูก อยากมากเลยด้วย น้ำตาของลุงประสงค์เริ่มไหล พวกเขาเคยมาหาปู่ของข้าเมื่อ 80 ปีก่อน ปรากฏตัวตอนกลางคืน ยืนหน้าบ้าน และมีเสียงพูดออกมา แม้จะไม่มีศีรษะก็ตาม ลุงประสงค์เล่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เสียงนั้นบอกว่า เราอยากไปเกิดใหม่ เราอยากให้คนจำชื่อเราได้ เราอยากให้คนรู้ว่าเราเคยมีชีวิต ไม่ใช่แค่ผี ไม่ใช่แค่วิญญาณไร้ศีรษะ เราเคยเป็นคน มีชื่อ มีครอบครัว มีความฝัน แต่ถูกพรากไปด้วยความโลภของคนที่เราเคยไว้ใจ กรุณาช่วยเราที เราติดอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้ว ปู่ของลุงประสงค์ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้น ได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษาพระอาจารย์และชาวบ้าน ทุกคนต่างสงสาร แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าจะช่วยอย่างไร อาคมของขอมโบราณนั้นแข็งแกร่งมาก ลุงประสงค์อธิบาย ไม่ใช่หมอผีทั่วไปจะแก้ได้ แม้แต่พระอาจารย์ที่มีวิชาดำก็ไม่กล้ายุ่ง เพราะกลัวจะโดนถูกสัทธิของคำสาปที่มีอำนาจมากขนาดนั้น สุดท้าย หมู่บ้านตัดสินใจทำอย่างเดียวที่พอจะทำได้ สร้างวัด เจ้าของที่นาบริเวณนั้น ชื่อนายดวง เป็นคนมีจิตศรัทธามาก ลุงประสงค์เล่า เมื่อได้ยินเรื่องราวของวิญญาณทั้ง10ท่านก็บริจาคที่ดินทั้งหมดให้กับวัด โดยหวังว่าถ้าที่นี่กลายเป็นพุทธสถาน มีพระสงฆ์มาจำพรรษา มีการสวดมนต์ทำวัด มีผลบุญกุศลเกิดขึ้นทุกวัน บางทีพลังแห่งธรรมะอาจจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นได้ แต่ก่อนที่จะสร้างได้ต้องใช้เวลานานมาก ต้องขออนุญาต ต้องหาทุน ต้องหาพระอาจารย์ที่กล้ามาจำพรรษา ใช้เวลาเกือบ 80 ปี ลุงประสงค์บอก จนกระทั่งปีนี้เอง ที่วัดแห่งนี้จึงเริ่มสร้างเสร็จ พระอาจารย์ชยันกล้ามาจำพรรษาเป็นองค์แรก และหวังว่าในที่สุดวิญญาณทั้ง10จะได้รับการปลดปล่อย คืนนั้นหลังจากรู้เรื่องราวทั้งหมด สามเณรธนวัฒน์นอนไม่หลับอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เขาไม่ได้กลัว เขารู้สึกเศร้า รู้สึกสงสาร เมื่อฟังเสียงฝีเท้าเดินวนรอบกุฏิอีกครั้ง เขาไม่ได้ถอยหลัง แต่กลับคลานไปที่หน้าต่าง มองออกไป ครั้งนี้เขาเห็นชัดกว่าเดิม ขุนกล้า นักรบผู้กล้าหาญ ยืนตระหง่านด้วยเสื้อเกราะที่เคยภาคภูมิใจ แต่ไร้ศีรษะ มือกำด้ามดาบแน่น ราวกับว่ายังคงทำหน้าที่เฝ้าระวัง แม้ว่าสิ่งที่เขาเฝ้าอยู่นั้น เหลือเพียงซากศิลา นางอัปสร นางรำผู้งดงาม ยืนในท่าทางสง่างาม มือไขว้หน้าอก เครื่องประดับระยิบระยับ แต่ไร้ศีรษะ ไม่มีใบหน้าที่เคยยิ้มแย้ม ไม่มีดวงตาที่เคยเปล่งประกายชนะรำ และอีก8ร่างตามมาเบื้องหลัง พวกเขาไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้คุกคามใคร แค่เดินวน เดินวน ทำหน้าที่ที่ถูกบังคับไว้ ไม่มีวันสิ้นสุด สามเณรธนวัฒน์เงยหน้าขึ้นมอง มองดวงจันทร์เต็มวงที่ส่องลงมา และเขาก็เริ่มสวดมนต์ เบาๆ ช้าๆ อิติปิโส ภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มนต์พุทธคุณที่เขาสวดมาตั้งแต่เด็ก ร่างทั้ง10หยุดนิ่ง พวกเขาหันมาทางหน้าต่าง แม้จะไม่มีศีรษะ แต่สามเณรธนวัฒน์รู้สึกได้ว่า พวกเขากำลังฟัง เขาสวดต่อไปจนจบบทพุทธคุณ แล้วสวดพระคาถาชินบัญชร สวดพระปริตร สวดทุกบทที่เขาจำได้ เมื่อสวดจบ ร่างทั้ง10ค่อยๆกราบลง กราบเหมือนกำลังกราบพระ แม้จะไม่มีศีรษะ แต่ร่างของพวกเขาน้อมลงต่ำ มือแตะพื้นดิน แล้วพวกเขาก็ค่อยๆ จางหายไป จนหมดไป ปู่ของลุงประสงค์ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้น ได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษาพระอาจารย์และชาวบ้าน ทุกคนต่างสงสาร แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าจะช่วยอย่างไร อาคมของขอมโบราณนั้นแข็งแกร่งมาก ลุงประสงค์อธิบาย ไม่ใช่หมอผีทั่วไปจะแก้ได้ แม้แต่พระอาจารย์ที่มีวิชาดำก็ไม่กล้ายุ่ง เพราะกลัวจะโดนถูกสัทธิของคำสาปที่มีอำนาจมากขนาดนั้น สุดท้าย หมู่บ้านตัดสินใจทำอย่างเดียวที่พอจะทำได้ สร้างวัด เจ้าของที่นาบริเวณนั้น ชื่อนายดวง เป็นคนมีจิตศรัทธามาก ลุงประสงค์เล่า เมื่อได้ยินเรื่องราวของวิญญาณทั้ง10ท่านก็บริจาคที่ดินทั้งหมดให้กับวัด โดยหวังว่าถ้าที่นี่กลายเป็นพุทธสถาน มีพระสงฆ์มาจำพรรษา มีการสวดมนต์ทำวัด มีผลบุญกุศลเกิดขึ้นทุกวัน บางที พลังแห่งธรรมะ อาจจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นได้ แต่ก่อนที่จะสร้างได้ ต้องใช้เวลานานมาก ต้องขออนุญาต ต้องหาทุน ต้องหาพระอาจารย์ที่กล้ามาจำพรรษา ใช้เวลาเกือบ 80 ปี ลุงประสงค์บอก จนกระทั่งปีนี้เอง ที่วัดแห่งนี้จึงเริ่มสร้างเสร็จ พระอาจารย์ชยันกล้ามาจำพรรษาเป็นองค์แรก และหวังว่าในที่สุดวิญญาณทั้ง10จะได้รับการปลดปล่อย คืนนั้นหลังจากรู้เรื่องราวทั้งหมด สามเณรธนวัฒน์นอนไม่หลับอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เขาไม่ได้กลัว เขารู้สึกเศร้า รู้สึกสงสาร เมื่อฟังเสียงฝีเท้าเดินวนรอบกุฏิอีกครั้ง เขาไม่ได้ถอยหลัง แต่กลับคลานไปที่หน้าต่าง มองออกไป ครั้งนี้เขาเห็นชัดกว่าเดิม ขุนกล้า นักรบผู้กล้าหาญยืนตระหง่านด้วยเสื้อเกราะที่เคยภาคภูมิใจ แต่ไร้ศีรษะ มือกำด้ามดาบแน่น ราวกับว่ายังคงทำหน้าที่เฝ้าระวัง แม้ว่าสิ่งที่เขาเฝ้าอยู่นั้น เหลือเพียงซากศิลา นางอัปสร นางรำผู้งดงาม ยืนในท่าทางสง่างาม มือไขว้หน้าอก เครื่องประดับระยิบระยับ แต่ไร้ศีรษะ ไม่มีใบหน้าที่เคยยิ้มแย้ม ไม่มีดวงตาที่เคยเปล่งประกายชนะรำ และอีก8ร่างตามมาเบื้องหลัง พวกเขาไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้คุกคามใคร แค่เดินวน เดินวน ทำหน้าที่ที่ถูกบังคับไว้ ไม่มีวันสิ้นสุด สามเณรธนวัฒน์เงยหน้าขึ้นมอง มองดวงจันทร์เต็มวงที่ส่องลงมา และเขาก็เริ่มสวดมนต์ เบาๆ ช้าๆ อิติปิโส ภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มนต์พุทธคุณที่เขาสวดมาตั้งแต่เด็ก ร่างทั้ง10หยุดนิ่ง พวกเขาหันมาทางหน้าต่าง แม้จะไม่มีศีรษะ แต่สามเณรธนวัฒน์รู้สึกได้ว่า พวกเขากำลังฟัง เขาสวดต่อไปจนจบบทพุทธคุณ แล้วสวดพระคาถาชินบัญชร สวดพระปริตร สวดทุกบทที่เขาจำได้ เมื่อสวดจบ ร่างทั้ง10ค่อยๆ กราบลง กราบเหมือนกำลังกราบพระ แม้จะไม่มีศีรษะ แต่ร่างของพวกเขาน้อมลงต่ำ มือแตะพื้นดิน แล้วพวกเขาก็ค่อยๆ จางหายไป จนหมดไป
ตลอด2 สัปดาห์ที่สามเณรธนวัฒน์พักอยู่ที่นั่น เขาสวดมนต์ทุกคืน เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของวิญญาณทั้ง10เขาก็สวดให้พวกเขาฟัง และทุกครั้งพวกเขาก็หยุดฟังแล้วกราบลงก่อนจากไป แต่คืนต่อมาพวกเขาก็กลับมาเดินวนอีก เพราะถูกผูกมัดไว้ด้วยคำสาปที่ไม่มีใครแก้ได้ พี่เคยถามเณรสิทธิชัยว่าทำไมไม่ลองใช้วิชาดำของครอบครัวช่วยปลดปล่อยพวกเขา สามเณรธนวัฒน์เล่ากับลุงประสมก่อนจะกลับ แล้วเณรสิทธิชัยตอบว่าอะไร ลุงถาม สิทธิชัยหน้าซีดไปเลย สั่นไปหมด บอกว่า พี่ธนะครับ วิชาดำของผมมันจิ๊ดเดียว เทียบกับอาคมของโบราณที่ใช้สะกดพวกนี้ไว้ มันไม่ได้เรื่องเลย ถ้าผมพยายามแก้แล้วผิดพลาด ผมอาจจะถูกดูดเข้ามาเป็นตัวที่ 11 ก็ได้ ผมไม่กล้าครับ ขอโทษด้วยนะครับ และนั่นคือเรื่องราวที่พระอาจารย์เทียร์เล่าให้ผมฟังเมื่อหลายปีก่อน ผมถามท่านว่า หลวงพ่อคิดว่าวัดที่สร้างขึ้นตรงนั้น จะสามารถปลดปล่อยวิญญาณทั้ง10ได้ไหมครับ พระอาจารย์เทียร์เงียบไปนาน แล้วตอบว่า ผมไม่รู้ลูก ผมไม่รู้ว่าผลบุญจะแรงพอที่จะต่อสู้กับคำสาปที่มีอำนาจขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่า อย่างน้อย พวกเขาก็ได้ยินเสียงธรรมะ ได้ยินเสียงสวดมนต์ บางทีนั่นอาจจะทำให้ทุกข์ของพวกเขาเบาลงบ้าง แล้วถ้าวันหนึ่งคำสาปหมดอายุล่ะครับ ถ้าวันนั้นมาถึง ผมหวังว่าพวกเขาจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้บรรลุธรรม และจะได้ไม่ต้องมาเกิดเป็นเครื่องมือของความโลภใครอีก เรื่องนี้ผ่านมา 15 ปีแล้ว วัดเกษตรธรรมคงได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาแล้ว มีพระสงฆ์จำพรรษาเพิ่มขึ้น มีพุทธศาสนิกชนไปทำบุญเป็นประจำ แต่ผมเคยทัวร์ไปถามพระอาจารย์ธีรว่า วิญญาณทั้ง10ยังอยู่ไหมครับ ท่านเงียบนาน แล้วตอบว่า ผมไม่แน่ใจลูก เพราะผมไม่ได้กลับไปที่นั่นแล้ว แต่ผมได้ยินจากเณรสิทธิชัย ว่าชาวบ้านบางคนยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบวิหารร้างในคืนเดือนมืด ผมถาม แสดงว่าพวกเขายังไม่ได้รับการปลดปล่อยใช่ไหมครับ หรือบางทีพวกเขาแค่เดินวนอยู่เพราะเคยชิน ท่านตอบเบาๆ บางครั้งแม้แต่เมื่อคุกถูกเปิดออกแล้ว นักโทษบางคนก็ยังไม่รู้ว่าจะออกไปไหน เพราะอยู่ในนั้นมานานเกินไป และนั่นครับผู้ฟังคือเรื่องราวของวิหารร้างกลางทุ่ง และวิญญาณไร้ศีรษะ10ดวงที่ถูกบูชายัญเพื่อปราสาทที่พังทลายไปแล้ว แต่วิญญาณเหล่านั้นยังคงอยู่ ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ ผมไม่รู้ว่าวิญญาณเหล่านั้นได้รับการปลดปล่อยแล้วหรือยัง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้คือ ความโลภ ความหลงในอำนาจ และความเชื่อที่บิดเบือน สามารถสร้างความทุกข์ที่ยืนยาวได้นานหลายร้อยปี ขุนกล้าไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ถูกฆ่าเพราะความภักดี นางอัปสรไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ถูกฆ่าเพราะความงดงาม คนอื่นๆ ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ถูกฆ่าเพราะความสามารถของพวกเขา และพวกเขาต้องจ่ายราคาด้วยการถูกจองจำเป็นเวลานับร้อยปี
ถ้าวันหนึ่ง คุณได้ไปเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษและได้ขับรถผ่านทุ่งนากว้างใหญ่ แล้วเห็นซากศิลาแลงเก่าแก่ ตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่ง ช่วยหยุดรถและกราบไหว้ให้หน่อยนะครับ ไหว้ให้กับนักรบผู้กล้าหาญที่ไม่มีใครจำชื่อได้แล้ว ไหว้ให้กับนางรำผู้งดงามที่ไม่มีใครจำใบหน้าได้แล้ว ไหว้ให้กับคนอีก8คนที่เคยมีชีวิต มีความฝัน มีครอบครัว แต่ถูกพรากไปอย่างไร้ความหมาย และอธิษฐานจิตให้พวกเขาได้พบทางออกจากคุกที่มองไม่เห็น ในผลจากความทุกข์ที่ไม่สมควรต้องทน และได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้ เรื่องเล่าในคืนวันพระคืนนี้ จบเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ปราศจากทุกภัย และขออย่าให้ใครต้องเป็นเหยื่อของความโลภ ความหลง และอำนาจของผู้อื่น สวัสดีครับ